หมดปัญหาเรื่องของกลิ่นตัว แถมหน้าใสไร้สิว ต้องยกความดีความชอบให้กับก้อนนี้เลย Leevzaura Charcoal Double Milk Soap ด้วยสารสกัดที่อัดแน่นที่อยู่ในก้อนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน E วิตามิน B3 กลูตาไทโอน สารสกัดจาก charcoal และยังมีตัวอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่จะมาช่วยลดปัญหาเรื่องกลิ่นตัวได้ถึง 90% เลยค่ะ แล้วก็ยังช่วยปรับผิวของเรานะคะ ให้ใสขึ้น นุ่มขึ้น และก็มีความชุ่มชื้นขึ้นค่ะ Leevzaura Charcoal Double Milk Soap นะคะ จะช่วยระเบิดเซลล์ผิวนะคะ ที่ตายแล้วให้ออกมาเป็นขี้ไคลค่ะ แค่เพียงเราใช้สบู่นะคะ ถูตัวเป็นประจำนะคะ และใครนะคะที่มีกลิ่นเหงื่อนะคะ แวะขอแนะนำเลยนะคะ ให้ถูเน้นนะคะ ใต้วงแขนค่ะ เพราะตัวนี้นะคะจะช่วยลดแบคทีเรียค่ะ ที่ก่อให้เกิดกลิ่นตัวได้ค่ะ และเมื่อเราใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็จะเห็นชัดเจนขึ้นค่ะ Leevzaura Charcoal Double Milk Soap นะคะ จะช่วยกระตุ้นใต้ชั้นผิวของเรานะคะ ให้มีความชุ่มชื้นค่ะ เปล่งปลั่งกว่าเดิมนะคะ และพวกวิตามินนะคะที่เป็นส่วนผสมหลักนะคะ ของสบู่ก็จะช่วยสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อผิวของเราอีกด้วยค่ะ Leevzaura Charcoal Double Milk Soap ก้อนนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ มีก้อนเดียวแววว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ แถมก้อนเขาก็ยังใหญ่อีกด้วยนะคะ มาในขนาด 100 กรัมค่ะ ราคาเพียง 79 บาทเท่านั้นนะคะ
ตั้งแต่ผมได้ใช้สบู่ก้อนนี้ กลิ่นตัวผมก็หาย สิวที่หลังก็ดีขึ้น ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัว เยี่ยม